โครงการ EV เพื่อพี่วินครับก็เปิดตัวแล้วครับโดยกทม
ที่ก่อนเราคุยนะว่าเขาเริ่มนำร่องกันละ
ใช่ครับก็อันนี้เป็นการร่วมกันระหว่างกทมแล้วก็ภาคีเอกชนนะครับ GIZ ที่มาจากเยอรมันแล้วก็สมาคมยานยนต์ไฟฟ้าไทย EVAT แล้วก็มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีนะครับร่วมมือกันประมาณนี้4ภาคี อย่างแรกก็มีการคิกออฟเปิด โครงการนี้เขาไปสัมภาษณ์พี่วินมาครับพี่ก็เพิ่งรู้ว่าพี่วินของเราเนี่ยมีเป็นสมาคมด้วยซึ่งตอนนี้หัวหน้าสมาคมอยู่ที่วินลาดพร้าว101ครับ
อ๋อใกล้ๆนี้เอง
ใช่ใช่ใช่ไม่ไกลเท่าไหร่พูดถึงปัญหาการใช้งานของมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า
ครับ
ในแบบเวอร์ชันรับจ้าง
อืม
ว่าแบบติดปัญหาอะไรมั่งเอาจริงๆนะพี่วินก็ให้สัมภาษณ์ว่าส่วนใหญ่ชื่นชอบความเงียบการใช้งานง่ายไม่ต้องดูแลรักษาข้อดีทั้งหมดมีเพียบข้อเสียติดอยู่ประมาณ 2-3 เรื่องแต่เป็นหัวใจ
เป็นไงบ้าง อืม
ก็คืออย่างแรกเรื่องจุดชาร์จ
อืม
จุด swap แบต
ครับ
ไม่พอครับคือ ขับรถยนต์ขับมอเตอร์ไซค์เนี่ยที่เป็นน้ำมันเนี่ยไปตรงไหนก็มีปั๊มแล้วก็เติมแป๊บเดียวเสร็จแต่พอเป็นมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าเขาต้องวิ่งทำรอบ
ปั๊มเพียบ ใช่ อืม
จุด swap น้อยหรือจุดชาร์จยังน้อยเกินไปรวมถึงระยะที่วิ่งต่อครั้ง อาจจะอยู่แค่100 กว่าโลซึ่งแบบต้องทำให้วางแผนสูงไปไกลมากๆหรือแบบวิ่งมาจังหวะหนึ่งแล้วอะ
อืม
แล้วจะไปแบบระยะอีกนึงอีกทางนึงอะมันก็กลัวมีปัญหาเลยครับจะต้องเจอหยุดกลางทางเพราะว่าชาร์จและจุด swap มันน้อย
ครับ
แปลว่าคนที่เริ่มใช้ตอนนี้ต้องแบบเข้าใจวางแผนสูงอะอย่างที่สองคือเรื่องของแหล่งเงินทุนครับปัจจุบันเขาก็ใช้มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าไอ้มอเตอร์ไซค์ปกติกันจะเปลี่ยนมามอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าก็มีต้นทุนเริ่มต้น
อืม อ่า
ซึ่งในโครงการ EV เพื่อพี่วินเนี่ย พูดง่ายๆคือผลักดันให้พี่วินในประเทศพี่วินในกทมเราทั้งหมด อยากขับมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้านั่นเองเพราะฉะนั้นพอเขาพูดปัญหานี้มาก็จัดให้ครับนำผู้ประกอบการมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้ามาให้พี่วินได้สัมผัสทดลองขับช่วยเหลือเรื่องไฟแนนซ์คือทุกอย่างเลยแล้วก็นำร่อง ให้กับวิน ที่สนใจลงทะเบียนไว้ และง่ายเอาง่ายนะ ในงานเริ่มต้นเนี่ยแทบจะได้มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าไปขับฟรีเลย
โอ้ย
แล้วก็เอารายเดือนมาผ่อนมาว่ากันเนาะซึ่งมันก็เหมือนเป็นโครงการอะนำร่องสำหรับคนที่ได้ลองในเนื้อหาทั้งหมดเนี่ยพี่ว่ามีความน่าสนใจอย่างคือการสำรวจพี่วินในกทมพี่เลยอยากให้ทุกคนดูครับในกทมมีประมาณเกือบแสนคันนะคือประมาณ 90,000 คัน แล้วก็ 90,000 คันเนี้ย ขับมอเตอร์ไซค์เนี่ยปล่อย PM 2.5 ประมาณ16 ตันต่อปีหรือเทียบเท่ากับการเผานา 3,800 ไร่ต่อปี
อืม
เทียบเท่ากับฝุ่นรถเมล์แดงเก่า 200-300 คันที่วิ่งทั้งปีเหมือนกัน
โอ้โห
เพราะฉะนั้นอ่ะเปลี่ยนได้ถึงอยากเปลี่ยนในมุมนึงพอโครงการนี้ไปอุดหนุนให้พี่วินก็แบบกระตุ้นให้พี่วินได้เปลี่ยนง่ายขึ้นนะอย่างที่บอกว่าทั้งเรื่องเพิ่มจุด swap
อืม
ซึ่งในโครงการก็ คิกออฟมาเลยว่า มีการร่วมมือกับตึกหลายๆตึกไปวางเป็นจุด swap ให้มุมเนี้ยพี่ก็จะพูดให้ว่าถ้าเป็นผู้ประกอบการรถยนต์ผู้ประกอบการมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าอย่างเดียวอ่ะคุณจะไปวางจุด swap ไปติดตั้งอะไรมันก็ลำบากใช่ไหม
ใช่
แต่พอมีภาคีมาช่วยมีกทมเป็นหัวเรือให้ก็คุยกับตึกเอกชนหลายๆตึกว่าพื้นที่ตรงเนี้ยขอให้วางเป็นแบบจุด swap ได้ไหมจุดชาร์จได้ไหมหรือว่า คุยกับในหน่วยงานของกทมเอง
อืม
สร้างจุดชาร์จมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าจุด swap ขึ้นมาเพิ่มเติมเนี่ยแหละก็จะตอบโจทย์พี่วินได้มากขึ้นซึ่งเขาก็ kick off มาให้ครับประเด็นที่น่าสนใจเนี่ยเขากาง map ให้ดูนะนี่คือกทมสำรวจมาให้ ว่าวินในกทมเรามีทั้งหมดกี่วิน ดูจากภาพนี้เป็นไงแน่นไหมเขาบอกว่าพี่วินเนี่ยส่วนใหญ่จะอายุเยอะด้วยนะ หากกว่า 50% จะอายุอยู่ในช่วง 46-59 ปีไปแล้วอ่ะ
อืม
นี่อาจจะเป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำให้เขาแบบไม่กล้ารับกับมอไซค์ EV ด้วยเนาะ
ใช่ใช่
ส่วนใหญ่กว่า 32% ขับวินมาแล้วนะเกือบ 20 ปี
อืม
ก็ถือว่าเป็นอาชีพหลักเป็นเส้นเลือดฝอยของกทมจริงๆรายได้เฉลี่ยต่อวินต่อคนตามเขตนะอันนี้ก็น่าสนใจเขตที่ได้มากสุดเขาบอกว่าเฉลี่ยคือคลองเตยนะครับได้วันหนึ่งประมาณ811บาท
อ๋อ
เขตวัฒนา850จตุจักร713เนี่ย BTS จตุจักรอะเยอะใช่ไหมคันนายาว688ดินแดง685บาทแต่ว่าทุกวินอะเฉลี่ยกันอะวันหนึ่งประมาณเกือบ600บาทคือ517บาท
อืม
ก็เรียกว่าผ่านเกณฑ์แรงงานขั้นต่ำสบายๆเลยตีเอา30วันสิสำรวจมา400คนใน50เขตส่วนใหญ่เป็นผู้ชายด้วยนะ 92% ค่าใช้จ่ายเขาบอกว่าเฉลี่ยการเติมน้ำมันเนี่ยอย่างที่บอกว่าต่อวันเนี่ยกว่า 60% เขาเติมถึง100บาท วันละ100นะเดือนหนึ่ง 3,000 แล้วก็วิ่งเยอะๆ101ถึง150 151ถึง200ก็จะเห็นค่าเฉลี่ยต่างกันเดี๋ยวเอาภาพขึ้นให้ดู ระยะการวิ่งเห็นไหมว่าเริ่มต้นเขาก็วิ่งกัน100กว่าโลถึง150โลเนี่ยเกินครึ่ง
อืม
แล้วก็วิ่งมากกว่า200โลเนี่ยก็เกือบ 10% เนี่ยแหละมันเป็นเหตุที่จะทำให้มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าเกิดยากกับพี่วินเนาะเขาก็สำรวจมาด้วยว่าแต่ละคนมีรายได้มากกว่ารายจ่ายมีหนี้สินมีอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าการที่จะเปลี่ยนมอเตอร์ไซค์ใหม่สักคันหนึ่งใช่ไหมมันเกี่ยวข้องกับหนี้สินนะเนาะอย่างที่บอกพี่วินกว่า
ใช่ มันใช้เงินก้อนอ่ะ
50% บอกยังไม่มั่นใจสมรรถนะกังวลเรื่องแบตเตอรี่ความคุ้มค่าของการใช้งานราคาแล้วก็ไฟแนนซ์ปัญหาหลักเรื่องการชาร์จแต่พอเขาเข้าไปในร่วมโครงการนี้ ทำให้พี่วินได้เห็นนะว่าจากเดิมเนี่ยเอาง่ายๆค่าเติมน้ำมันวันละ
อืม
100บวกค่าซ่อมบำรุงมอเตอร์ไซค์ด้วยเพราะว่ามอเตอร์ไซค์เดิมๆเนี่ย
วิ่งไป40 ล้อ
โซ่สเตอร์
ตามระยะทาง
ถ้า สายพานก็ CVT ก็โหชามใช่ไหมทำอะไรซ่อมเยอะอยู่เหมือนกันน้ำมันเครื่อง
เฟืองท้าย
เบรก
อืม
แล้วมันก๊อกแก๊กง่ายนะมอเตอร์ไซค์สังเกตไหมมันเป็นแบบจุ๊กจิ๊กจิ๊กจุ๊กจิ๊กก็โดยเฉลี่ยเขาคิดมาให้ว่าค่าใช้จ่ายบวกน้ำมันวันหนึ่งตีเป็นค่าซ่อมบำรุงเดือนละ500ประมาณ 3,500 แต่ถ้าเป็นมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าวิ่งทั้งเดือนในระยะเท่ากันเหลือแค่600บาทก็จะมีเงินเพิ่มขึ้นและ 600ลบไปที่ 3,500 เหลือ 2,900นี่คือแบบเหมือนเป็นเงินเพิ่มมาซึ่ง2,900นี่แหละที่จะบอกว่าเอาไปเป็นผ่อน
อืม
ค่ามอเตอร์ไซค์ EV ได้รวมถึงถ้าหลังจากจบแล้วอ่ะเป็นเจ้าของตรงๆอ่ะมันจะได้รายได้เพิ่มขึ้นอีกใช่ไหม
ใช่
มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าที่เขาเอาไปให้พี่วินดูก็จะเห็นว่ามอเตอร์ไซค์เนี่ยจะส่วนใหญ่ มีกำลังพอกับการทำวินโดยเป็นมอเตอร์แบบ 3-4 กิโลวัตต์ ความเร็วอยู่ที่ประมาณ 80-85 max speed นะครับระยะวิ่งอยู่ประมาณ 100-220 กิโลเมตรต่อ 1 ชาร์จมีอะไหล่น้อยมลพิษเป็นศูนย์โดยมอเตอร์ไฟฟ้าที่มีมอเตอร์กำลังอยู่ประมาณ 4 กิโลวัตต์เนี่ยเขาก็พูดได้ง่ายว่าเทียบกับ รถมอเตอร์ไซค์ทั่วไปแบบ 125 cc หรือ Honda Click ได้คือเอาจริงแรงนะเอาจริงในมุมพี่มันแรงกว่าด้วย
อื ม ใช่
แต่เพียงว่าเขาคุม max speed เอาไว้ไม่งั้นถ้าวิ่งไวแบตหมดไวครับการชาร์จจริงๆเนี่ยคือรูปแบบ AC ใช้เวลาประมาณ 30-5 ชั่วโมงแล้วก็ถ้าหากเป็น swap แบตเนี่ยก็จะน้อยกว่า 5 นาทีซึ่งหลักๆเขาจะใช้ swap แบตนี่แหละสำหรับพี่วินแล้วก็นี่ก็คือ
อืม
การพัฒนาของกทมครับเริ่มแรกเลยพัฒนากทมเนี่ยก็เตรียมนำหลักสูตรเกี่ยวกับมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าซ่อมมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าช่างมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าบริการมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า อะไรทุกอย่างที่เกี่ยวไฟฟ้าเนี่ยให้ดูตามนี้เนาะมีประมาณ6ประเภท
ใช่ใช่
ให้ไปเรียนของกทมครับที่เป็นโรงเรียนวิชาชีพเหมือนตัดผมเหมือนไอ้เนี่ย
อ่า
อันนี้ก็บรรจุเข้าไปนะครับจะเห็นว่ามีการเริ่มต้นมา48ชั่วโมงจนถึง200ชั่วโมงนี่ก็จะมีหลักสูตรใหม่โผล่เข้าไปในกทมและให้เรียนเพิ่มจุดชาร์จ EV อย่างที่บอก14สำนักงาน12 11 11สวนสาธารณะ12ศูนย์กีฬา8โรงพยาบาลจะมีจุดชาร์จ EV อาจจะบางอันอาจจะเป็นที่ swap แบตด้วยแน่นอนนะครับโครงการนี้เป้าหมายหลักพี่วินวินได้ลดค่าใช้จ่าย ได้รถใหม่
อืม
ประชาชนได้อากาศที่สะอาดถนนที่เงียบขึ้นได้ใช้รถสภาพดีจากพี่วิน เมืองอย่างกทมได้การขนส่งที่ดีขึ้นได้คุณภาพที่ดีขึ้นอากาศที่สะอาดมากขึ้นก็คือ win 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 3 win เลยนี่แหละ
อ่า
ถึงพี่ถึงก็โครงการนี้เป็นโครงการที่ดีอ่ะถ้าผลักดันให้เปลี่ยนได้เนาะทุกคนดีต่อทุกคนจริงๆโดยเฉพาะเมื่อมีโครงการนี้โอ้โหเรียกง่ายว่าพี่วินเข้าร่วมปุ๊บได้รถเหมือนรถฟรีอ่ะเอามาเช่าขับเลยครับอ่ะนี่ทั้งหมดนี้ก็คือโครงการ
อืม
EV เพื่อพี่วินที่ kick off ไปเมื่อวันจันทร์นะครับ14 กุมภาพันธ์โดยกทม ที่สนามกีฬาไทยญี่ปุ่นดินแดงแถวดินแดงนะครับอ่ะทั้งหมดนี้ก็รอดูว่าเมืองเราจะสะอาดขึ้นพี่วินก็
แฮปปี้
happy ครูส่วนเราคนใช้
แฮปปี้อากาศสะอาด
ครับผมกับโครงการ EV เพื่อพี่วินครับ